สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวจากสื่อมวลชนต่างประเทศนะครับรายงานข่าววันที่ 19 พฤษภาคม 2565 ว่าทางด้านนายยูริบอริซอฟรองนายกรัฐมนตรีของรัสเซียรับผิดชอบด้านการพัฒนาทางการทหารก็บอกว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้ใช้ระบบเลเซอร์เพื่อการโจมตีนำวิถีระยะไกลที่มีชื่อเรียกว่าเปเรสเวสในปฏิบัติการสู้รบที่ยูเครนโดยคุณสมบัติของอาวุธดังกล่าวนั้นสามารถที่จะโจมตีแล้วก็ทำลายดาวเทียมซึ่งโคจรอยู่เหนือโลกที่ระดับความสูง 1,500 กิโลเมตรได้ด้วย ทั้งนี้นับตั้งแต่มีการเปิดตัวเปเรสเวสเมื่อปี 2561 พร้อมกับขีปนาวุธอีกหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM แล้วก็ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือว่าขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกรัสเซียแทบไม่เคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธเลเซอร์มากนัก อย่างไรก็ตามบริซอฟนั้นก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ากองทัพได้ทดสอบประสิทธิภาพของอาวุธเลเซอร์ต้นแบบอีกชนิดหนึ่งในสงครามยูเครนด้วยที่มีชื่อว่าซาดิราสามารถโจมตีและก็ทำลายโดรนที่อยู่ห่างออกไปได้ถึง 5 กิโลเมตรได้ภายในระยะเวลาเพียง 5 วินาทีเท่านั้น ขณะที่มีความเคลื่อนไหวของทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับก็ได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวว่ามันเป็นเพียงโฆษณาชวนเชื่อของกองทัพรัสเซียเท่านั้นที่ยังคงติดหล่มอยู่ท่ามกลางสมรภูมิซึ่งยืดเยื้อมานานกว่า 3 เดือนแล้วและการเปิดเผยเรื่องอาวุธมหัศจรรย์แบบนี้ยิ่งสะท้อนว่ารัสเซียขยับห่างออกจากโอกาสของการชนะมากขึ้นทุกทีนะครับนั่นคือความมั่นใจของทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็มองว่ายูเครนนั้นจะมีการชนะการศึกครั้งนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยข่าวกรองของยูเครนก็ออกมาบอกนะครับว่าพวกเขานั้นจะชนะรัสเซียได้เนี่ยภายในสิ้นปี 2565 และมากไปกว่านั้นพวกเขาจะยึดไครเมียกลับคืนมาสู่อ้อมอกอ้อมกอดของยูเครนได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ถูกพรากไปอยู่ภายใต้การดูแลของรัสเซียมานานหลายปีนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ทำให้เห็นว่ารัสเซียนั้นเนี่ยมีการพัฒนาเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่ๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีการเปิดเผยเรื่องของขีปนาวุธนะครับที่เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแล้วก็ยังมีเรื่องของขีปนาวุธที่เรียกกันว่าอาวุธเลเซอร์เพิ่มเติมเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นซาดิราหรือว่าจะเป็นเปเรสเวตนะครับซึ่งก็รอดูนะครับว่าผลของการใช้เนี่ยนะครับในการปฏิบัติการครั้งนี้จะเป็นอย่างไรแต่นี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่ช่องTHA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับคุณผู้ชมนั้นชอบข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ก็ฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านนั้นช่วยกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับแล้วจะได้รับฟังรับชมข่าวสารจากต่างประเทศในทุกๆวันแล้วท่านนั้นจะไม่ตกข่าวครับ